หัวเหลืองใช่ไหม
เจอกันไอ้สัตว์มึงเจอกันในชาติหน้าไอ้โง่มาดิมันตายใจไอ้แกไอ้กระจอก
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งฮะ ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น
Someone will pay for this.
ตัวยากุซ่าเหมือนเดิมนะ เราได้เป็น innocent อีกแล้วโอ้โหอยากเป็นผีมาก เอ๊ะ มีปัญหาเหรอ ไปดีกว่าครับ
I've got a camera.
เดี๋ยวเราได้กล้องมาละ เดี๋ยวเราหา อันนี้ผมเพิ่งเล่นอยู่นะเดี๋ยวตาต่อไปนะยังไม่ได้ฝึกเล่นอะไรเลย
At least someone's trying to escape.
I found a tracker.
ในสัญญาณมา เฮ้ยเพื่อนไล่ที่เกาะแล้วอะ ฮัลโหลฮัลโหล
Some extra protection.
เหลืออีก1 นาทีฮะตอนนี้เรารีบฟาร์มของเลยนะไม่ได้ผมไปดูคลิปมา โอ้โหของตันแล้วนะ
A fine choice.
มีใครขอคาเมล่าหรือเปล่า ตัวดีฮะพอดีเป็นหวัด ผมจะเล่นกับคนไทยอยู่นะแต่ว่าคนไทยเล่นน้อยครับเกมนี้ ต้องไปขอ Bisket TV มา cast เกมนี้เพิ่มมากัน จะได้ดังๆหน่อย
I've got first aid.
โอเค เวลานี้เราควรอยู่กับเพื่อนนะ เดี๋ยวผมไว้ใจคนเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคนมืดเลย อยู่กับเพื่อนดีกว่า ไปหาซ่อมไฟดิเพื่อน <laughs> ที่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ อุ้ย เหมือนผมจะเจอเสียงอยู่ข้างบนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราแยกจากเพื่อนดีกว่า ซ่อมไฟเพื่อนซ่อมไฟ ไม่ใช่ว่าเพื่อนเราเป็นนะ แปลงร่างกินเราไม่ใช่นะ ตกใจเลยเนี่ย อยู่ด้วยกันนะเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวเราซ่อมไฟไปให้เพื่อนคุมไว้ เฮ้ยช่วยเพื่อนดีกว่า เฮ้ย เอ้าควรอะไรวะ เดี๋ยวเราซ่อมเองเพื่อน เราจะได้ EP แล้วเล่นเวลเร็วๆไง มีใครพูดอะไรเปล่า
I'm armored up.
อันนี้เราอยู่เมืองสองนะ ตอนนี้มันสามารถออกได้นะถ้าเราแบบปิดไฟแล้วปั่นไฟอีกครั้งหนึ่ง
I've got the scanner.
ตอนนี้เราทำเป็นเนียนนะ เราถึงเราไม่ใช่ผีแต่เราทำเป็นเนียนอยู่กับเพื่อนนะ เพื่อนจะได้ไม่สงสัยเรา
Flashbang trap.
สแกนใครครับสแกนใครครับ
เฮ้ยคนไทยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคนไทย
เฮ้ยคนที่เล่นเมื่อวานป่ะ
ผมสแกนใครอ่ะ อ๋ออันนี้ผมน้องอันนี้ผมน้องเล่นครับ ให้ผมสแกนใครอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ใครอยู่กับผมอ่ะคนที่ยืนอยู่กับผมอ่ะ
ผมอยู่ตรงเขาเรียกว่าละเครื่องปั่นไฟอะผมอยู่สองคนกับใครไม่รู้อะ
อ๋อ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 นั่นกับผมอ่ะนั่นผมอยู่กับผมอยู่กับผม
โอเค
ถ้างั้นผมขอสแกนแก่นะ
อ่า เจอคนไทยครับผู้ชม
แก่ innocent แก่ innocent ครับ
โอเค หัวทองอะหัวทองอะผู้หญิงอะ อันนี้มันถ่ายรูปจะเห็นไหม
ผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่ว่า ถ้าอยู่กับเราอ่ะไอตอนนั้นอ่ะไอตอนมืดอ่ะใครอยู่กับเราอีกคนอ่ะ ไอตอนนี้เพิ่งเดินออกไป
ผมไง
ไม่มีคนเดินออกไปด้วยหนึ่งคนอ่ะตอนนั้นเราอยู่กันสามสองคน สามคนอ่ะแล้วมันก็เดินออกไปหนึ่งคน ใครอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันนะ โอ้เสียงโคตร
ผมว่า
ไฟช็อตอีกไอเด็กเนี่ย
ผมว่าราเชลกับไอเนี่ยอะไรวะไอหัวชมพูชมพูอ่ะ
ผมว่างั้นแหละ
ว่าสองคนนั้นเป็นวะ
ตายยังมีคนตายยังเนี่ย
ยังนะผมว่ายังเพราะเมื่อกี้ มันมีคนโดนตบแล้วแบบไอเนี่ยอะไรวะมันฆ่าได้หนึ่งคนแล้วมันยังไม่ฆ่า ผมว่าไอ้นี่วะลองไหม
คนไหน
ถ้าสอง คนแน่เนี่ยไอหัวเหลืองในหัวเหลือง
รอดูกัน ไม่ลูกซองนะ
เดี๋ยว
See what you can do with it.
ไม่ใช่ว่าไอเด็กเนี้ยเป็นนะไม่ใช่นะคุณผู้ชม
ผมว่าถ้าเราอยู่ ถ้าแก่ไม่เป็นถ้าแก่ไม่เป็นก็สามตัวพวกนั้นอ่ะ ไม่ยอมผมนี่มาเนี่ยมาอยู่ครึ่งเนี้ย เดี๋ยวถ้าตายเดี๋ยวผมชุบให้ถ้าตายเดี๋ยวผมชุบให้
ผมว่า โอเคผม
ผมมีที่ชุบ
ว่าหัวแดงผมว่า ผู้ชมตอนนี้อันเริ่มตึงเครียดละ เฮ้ยทางซ้ายอะ บางคนสงสัยว่าทำไมผมได้ยินเสียงผมใส่หูฟังไม่ได้ยินเสียงไง เฮ้ย ระวังกับดักไว้ก่อน โอ้ ผมโดนกินว่ะ เฮ้ยเพื่อนชุบเพื่อนชุบ ดีนะเพื่อนมีเข็มชุบแม่งโดนทุกครั้งเลยเล่นกีตาร์ก็โดน ผมว่าคนไทยไม่เป็นนะ โอ้โทษทีครับพอดีเป็นหวัด ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วตอนนี้ไทยไม่เป็นละมั้ง หรือว่ามันตอแหลวะ
เกมมันจบแล้วครับเกมมันจบแล้วครับ
คนไหนคนไหน
ถ้าหัวทองไม่เป็นก็อีกสองคนที่เหลือบอกแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เมื่อกี้ผมชุบใครไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ว่า
<laughs> ตอนนี้กำลังแค่ชื่อเลยตอนนี้ผมว่าหัวแดงอะหัวแดงผมว่าหัวแดงไม่ได้อยู่กับเราหรือเปล่า
เหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อยเหยียบให้ผมหน่อย
โอเค
เหยียบให้ผมหน่อยดิ ผมรู้อยู่ว่าใคร
โอเค ไปไปไป หัวเหลืองใช่ไหม
เจอกันไอ้สัตว์มึงเจอกันในชาติหน้าไอ้โง่ไปดิมันตายตายไอ้กระจอก
เอาตายเปล่า
เฮ็ดเฟซละเมิดเนี่ย
ไม่รู้
เสียงเรียกกัน
หรือว่าตัวข่าวเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยคนนี้น่าสงสัยนะคนเนี้ย
เรียบร้อย <laughs> คาดเลย หัวฟู
ไหนคนไหนคนไหน
เนี่ย
ไอ้ฟูเป็นไอ้ฟูเป็นแน่นอนเกมมันจบแน่บอกเลยเกมนี้มันจบแล้ว เกมนี้มันจบเกมนี้มันจบแล้วไม่ต้องตอแหล
พี่บอกว่า
<laughs> ผม
โอ๊ย
กินเลือดเบิ่งๆก็
โอเคผีหมดแล้ว
กินเลือดไม่ดู
ตายเปล่า
เมื่อกี้เราอยู่กันสี่คนตอนมืดอะแล้วไอ้สองตัวที่เหลือไปกินเลือดอะ
เลยจะคนตอนนี้
ใช่ มันต้องรอเวลาปะหรือไงครับผมเพิ่งเล่นนะ เดี๋ยวเราแก้ไฟไปครับ ผมสงสัยคนไทยอะมันพูดเยอะอะคนเนี้ยเป็นยังไง
เปิดเสียงดังๆยิ่งกลางคืนจัง
ไง เฮ้ยเราจะชนะหรือเปล่าวะ
ชนะแล้วครับ
เราจะชนะแล้วอ่ะ เฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิเอ๋วิ่งเอ๋
ประตูเปิด
ไม่รู้ไปแล้วตอนเนี้ย
เปิด โอ้ป๋า
<laughs> ไปดิไปดิ โอเคฮะชนะครับคุณผู้ชม ตาแรกของผมครับ <laughs> จริงๆเลยเนี่ย นะ
ลิง
เราชนะเป็นตาแรกครับผมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยนามิคนเนี้ยเดี๋ยวเราขอเป็นเพื่อนดีกว่า โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เป็น part 2 EP 2 part แรกลงไปก็ โดนระยำเยอะเลยครับโดนผีไล่ตบ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไม่อาจจะดังนิดนึงเพราะผมพูดใกล้ฮะโอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ